สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพูดคุยเกี่ยวกับระบบสำคัญในร่างกายของคนเรานะคะ เวลาเราได้อะไรเข้ามาในร่างกายเนี่ย ร่างกายของคนเราเนี่ย หลังจากมีการเปลี่ยนแปลงทั้งสิ่งที่เข้ามากับสิ่งที่ร่างกายเราสร้างได้ มันจะต้องมีการขับออก ตัวที่สามารถขับออกจากร่างกายเราได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสารพิษสารที่เกิดเนี่ย ก็คือระบบขับถ่ายปัสสาวะนะคะ ในผู้สูงอายุเนี่ยพออายุมากขึ้นระบบขับถ่ายปัสสาวะของท่านเนี่ยค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวที่สร้างปัสสาวะค่ะ เอาเลือดมากรองเป็นของเสียนะคะ มีการดูดกลับสารที่เป็นประโยชน์ มีการขับทิ้งสารพิษหรือสารที่เกินในร่างกายของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกลือแร่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำนะคะ รวมไปถึง เอ่อ กระบวนท่าต่างๆในร่างกายของคนเราเนี่ยนะคะ ก็เป็นการทำงานของไตนะคะ ตอนนี้ไตของเราเนี่ยเป็นไตที่ อายุมากขึ้นนะคะ ถามว่าอายุมากขึ้นคือเริ่มตั้งแต่อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่ที่ไตของเราเนี่ยจะเข้าสู่การเสื่อมหรือความสูงวัยนะคะ ส่วนหลังจากที่เราสร้างออกมาเป็นปัสสาวะได้ด้วยการทำหน้าที่ของไตด้วยการกรองดูดกลับขับออกแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะผ่านตรงมาตรงส่วนของหลอดไตหรือยูรีเตอร์สองฝั่งเลยนะคะ ไตเรามีสองข้าง เพราะฉะนั้นยูรีเตอร์มีสองฝั่งก็ส่งเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะ ตัวของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยทำหน้าที่ในการเก็บค่ะ ไม่งั้นเราจะเหมือนนกนะ ที่ปัสสาวะไปได้เรื่อยๆนะคะ ตรงส่วนนี้ค่ะเราจะเก็บไว้เป็นครั้งๆปัสสาวะที่ดีเนี่ยนะคะ จะต้องปัสสาวะในเวลาอันเหมาะสมในปริมาณที่เหมาะสมด้วยในการขับออกในเรื่องของพวกนี้นะคะ พออายุมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นที่จะทำให้ผู้สูงอายุที่เราจะเจอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะไวเกิน ความสามารถในการกลั้นลดลง พวกนี้ค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยนะคะ มันจะเกิดขึ้นตามอายุ แต่อีกส่วนหนึ่งเนี่ย มันจะเป็นความเจ็บป่วยหรือความผิดปกติที่เราจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์นะคะ เพราะฉะนั้นกระบวนท่าเหล่านี้ในการที่เรารู้ในเรื่องของการปฏิบัติตัวอย่างเหมาะสม เพื่อจะชะลอทั้งส่วนของไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะ รวมไปถึงตรงหูรูดนะคะ ที่จะไว้สำหรับความสำคัญในการกลั้นปัสสาวะเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวทำให้สุขภาพของระบบขับถ่ายปัสสาวะของเราดีไปตลอดชีวิตของเรานะคะ เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรื่องของ การเปลี่ยนแปลงตามวัยนะคะ มาถึงระบบขับถ่ายปัสสาวะแล้วค่ะ อวัยวะสร้างปัสสาวะนะคะ ของเราก็คือไต มาดูกันค่ะว่าพออายุมากขึ้น ไตของผู้สูงอายุเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ตัวของไตนะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยค่ะ เราเจอว่าปริมาณเลือดมาเลี้ยงไตน้อยลงตั้งแต่อายุ สามสิบ ปี จริงๆแล้วเนี่ย คนแถวนี้ทำท่าตกใจ มี สามสิบ แล้วเหรอคะ หน้าตายังเด็กอยู่เลย ตรงนี้ค่ะ เราเจอว่าปริมาณไตเนี่ย เอ่อ ปริมาณเลือดมาเลี้ยงไตเนี่ยลดลง ร้อยละหนึ่ง หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อปีตั้งแต่อายุ สามสิบ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ หน่วยไตเราทำหน้าที่ได้ดีที่สุดในการสร้างปัสสาวะเอาของเสียออกจากร่างกายของเราเนี่ย ดีมาเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ พอ สามสิบ ปีปั๊บมันจะต้องลดลง แปลว่าอะไร วันนี้เรื่องที่จะพูดต้องดูแลตั้งแต่อายุก่อน สามสิบ อ่า ได้หน้าตาแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกคนตั้งใจฟังนะคะ เราเจอว่าไม่ใช่แค่ปริมาณเลือดมาเลี้ยงไตเพื่อที่จะเอาของเสียมากรองอย่างเดียว อย่าลืมนะคะ เวลาเลือดมาเลี้ยงเนี่ยจะต้องมาซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เอาออกซิเจนเอาอาหารมาให้ด้วย กลับมาดูที่เนื้อไตค่ะ ที่เป็นโมเลกุลของเนื้อไตที่ทำหน้าที่ในการสร้างปัสสาวะ เราเจอว่า ขนาดเนี่ยนะคะ มีการลดลงจำนวนหน่วยไตที่ทำหน้าที่หลักๆในการกรอง การดูดกลับ การขับออกของเหลวทั้งหลายที่อยู่ในเลือดของเราจนออกมาเป็นปัสสาวะได้ ลดลงทั้งความสามารถในการทำหน้าที่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องสงสัยเลย เวลาที่เราวัดอัตราการกรองของไตในผู้สูงอายุจะเจอว่าลดลง ถ้าลดลงก็แปลว่าอะไรคะ ความสามารถในการเอาของเสียออกก็น้อยลงด้วย เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุอายุมากขึ้นไม่ต้องป่วยค่ะ โอกาสที่จะมีของเสียในร่างกายคืออะไรคะ สารพิษ ยาต่างๆ เกลือแร่ที่เยอะไปต้องเอาออก น้ำที่เยอะไปต้องเอาออก ก็จะเกิดขึ้นด้วย สำคัญไปกว่านั้นค่ะ เวลาเรากินอะไรเข้าไปก็แล้วแต่จะมีกระบวนการเอาสารอาหารมาเปลี่ยนเป็นพลังงาน หน้าตาแบบนี้จะเกิดกรดเกิดขึ้น หน้าตาของเราเนี่ยเราสร้างกรดได้ทุกเซลล์นะคะ ยกเว้นขนผมเล็บ เพราะฉะนั้น ผู้สูงอายุก็จะมีภาวะที่มีกรดเกิน หน้าตาแบบนี้คือเรียกว่าเสี่ยงนะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเราปฏิบัติตามคำแนะนำที่เราจะว่าต่อไปได้ เราก็ชะลอความเสี่ยงพวกนี้หรือทำให้ผู้สูงอายุไม่ต้องเกิดภาวะนี้เลยตอนที่เราเนี่ยดูแลตัวเองดีๆ อันแรกเลยค่ะ สิ่งที่เราต้องทำก็คืออะไรคะ อาหารต้องสุกสะอาด เพราะว่าอะไรคะ เราต้องไม่เอาเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย สำคัญไปกว่านั้น อาหารทั้งหลายทั้งแหล่ต้องย่อยง่าย เพราะอะไรคะ เพราะว่าเราจะไม่สะสมของไว้ในร่างกายของเรา เมื่อไรก็ตามอาหารมีกากใยสูง ก็จะถูกพาสารพิษทั้งหลายที่ออกมาในระบบทางเดินอาหารออกมาในรูปของอุจจาระได้เยอะขึ้นได้เร็วขึ้น ปริมาณของเสียที่สะสมในร่างกายก็จะน้อยลง ตัวต่อมาที่เราต้องรู้ก็คือไตของเราเนี่ยนะคะ เวลาเอาของเสียออกเขาออกมาในรูปของเหลว เพราะฉะนั้นปริมาณน้ำในร่างกายต้องเพียงพอ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่มีปัญหาเรื่องโรคไตจะรู้เลยว่าตัวเองเนี่ยจะต้องดื่มน้ำอย่างเพียงพอประมาณวันละ หนึ่งจุดห้า ลิตร หรือ หกถึงแปด แก้วนะคะ การออกกำลังกายจะเพิ่มการไหลเวียนเลือดซึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณเลือดออกจากร่างกายจะไปที่ไตค่ะ ไม่ใช่แค่เลี้ยงไตอย่างเดียวแต่ไปเอาของเสียออกในรูปของการกรองของเสียออกด้วย เพราะฉะนั้นการออกกำลังกายจะเพิ่มการไหลเวียนเลือดและเพิ่มปริมาณเลือดไปที่ไต มากไปกว่านั้นค่ะ ใครที่เป็นคนปกติแค่นี้พอค่ะ แต่ถ้าใครที่แถมมาด้วยโรคประจำตัวไม่ว่าเป็นเบาหวานโรคหัวใจโรคของหลอดเลือดโรคตับโรคไตหรือ โรคอ้วนค่ะ ตอนนี้ค่ะ ควบคุมโรคประจำตัวให้ได้ ลดน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะมีผลทำให้ไตที่ทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกเนี่ยลดหน้าที่ลง สามสิบ นะคะ อายุ สามสิบ ก็ต้องทำเรื่องพวกนี้แล้วนะคะ สำหรับใครก็แล้วแต่ที่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตมักจะนานมาก เพราะว่าไตของเราเนี่ยอดทนมาก เห็นไตสองข้างในรูปนี้ไหมคะ เขาจับมือประสานกันเพราะอะไรคะ ไตหนึ่งข้างเสียไปไตอีกหนึ่งข้างก็จะช่วย เพราะฉะนั้นเราไม่มีทางรู้ได้เลยค่ะ นอกจากการไปตรวจสุขภาพหรือการตรวจร่างกายประจำปี อันนี้ค่ะจะต้องมีการเจาะเลือดด้วยนะคะ เราต้องมีการตรวจปัสสาวะ ปริมาณเลือดที่เขาเอาไปตรวจเนี่ยส่วนหนึ่งเขาจะไปคำนวณเรื่องของ กระบวนการในเรื่องของการกรอง ส่วนปัสสาวะเนี่ยเขาก็จะไปดูเรื่องของโครงสร้างถูกทำลายไหมด้วยการดูโปรตีนนะคะ ในปัสสาวะนะคะ เดี๋ยวนี้เขาตรวจแบบไมโครโปรตีนด้วยนะคะ เพื่อจะดูว่ามีการเสียหายของโครงสร้างไตหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรคะ อายุเกิน สามสิบ ปีก็ต้องเริ่มต้นตรวจสุขภาพประจำปีแล้ว ที่นี่พยักหน้า แต่ไม่รู้ว่าทำหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามีบางคนทำท่านิ้วอย่างแบบนี้ด้วย พูดไปแล้วก็ทำหน้าตาแบบนี้ สิ่งที่ห้ามทำค่ะนะคะ เราจะดูแลไตช่วยไตได้ดูไตสิคะ ด้านขวามือน่าสงสารไหมคะ อย่ากินอาหารมันค่ะ อย่ากินอาหารโปรตีนสูงตลอดเวลาค่ะ อาหารรสจัดก็ไม่ดี อาหารทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีสารที่จะต้องทำให้ไตขับออกก็คือสารแปรรูปของหมักดองนะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้ค่ะ จะต้องทำให้ไตทำงานเยอะนะคะ อีกอันนึงพอเขาทำมาเสร็จแล้วเนี่ยตัวของเขาเองเนี่ยจะต้องเจือจางด้วยการกินน้ำยังไม่พอนะคะ อย่าไปกลั้นปัสสาวะไว้ค่ะ ในเมื่อเขาสร้างออกมาแล้วของเสียพวกนี้มาแล้วก็ให้มันออกไปในเป็นครั้งเป็นคราว อันต่อไปก็คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเรามีความเครียดหลอดเลือดจะหดตัวค่ะ เพราะฉะนั้นปริมาณเลือดไปเลี้ยงไตก็จะน้อยลง ตัวไหนคะที่ทำให้หลอดเลือดหดตัวอีก นี่ที่นี่ตอบได้เลยบุหรี่ค่ะ ตัวไหนที่จะขับน้ำออกจากร่างกายเยอะคะ กาแฟกับเหล้า นี่ตอบได้หมดเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหม อยู่ด้วยกันบ่อยๆแล้วเนี่ยหน้าตานอกจากมีความรู้เราต้องปฏิบัติด้วยนะคะ ตัวที่สำคัญไปกว่านั้นยาต้องกินเท่าที่จำเป็นนะคะ ยาทุกตัวนะคะ ถ้าสมัยอาจารย์กุ้งเรียนเนี่ยนะคะ อาจารย์เภสัชเนี่ยน่าจะกลับบ้านไปแล้วจะต้องละเมอค่ะ เพราะทั้งชั่วโมงท่านจะพูดว่ายาตัวนี้เมตาบอไลซ์ที่ตับแล้วขับออกที่ไต เพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อยากินนะคะ อาหารเสริมที่มันมีความเข้มข้นของสารต่างๆเยอะเกินเนี่ย มันก็ขับออกที่ไตเหมือนกันนะคะ ถ้าเราอยากดูแลไตของเรา เราจะต้องทำให้ไตของเราเนี่ยมีของเสียนะคะ เท่าที่จำเป็นนะคะ เจือจางมันนะคะ แล้วก็ทำให้ปริมาณเลือดไหลเวียนเพียงพอ นี่คือหลักการเลยค่ะ หลักการในการดูแลไตของเรา ไตของเราเนี่ยเป็นปัญหาสุขภาพใหญ่นะคะ ตอนนี้เรายังดูแลไตกันได้ไม่ดี สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรายังมีสถานบำบัดไต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟอกเลือดนะคะ รวมไปถึงการเรื่องของการล้างไตในทางผ่านทางช่องท้องเนี่ยยังเยอะอยู่ เหตุผลเพราะว่าอะไรคะ เรายังไม่มีวิธีการที่จะเยียวยาไตอย่างมีประสิทธิภาพ พวกนี้คือการซื้อเวลาค่ะ แต่เราในฐานะที่จะเป็นคนสุขภาพดี เราไม่ต้องไปสนใจว่าหมอพยาบาลเขาจะทำงานแบบไหน เรามีหน้าที่แค่ชะลอความเสื่อมของไตนะคะ หน้าตาประมาณแบบนี้ถ้าไตเราแข็งแรงมองเห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะหลับจะตื่นนะคะ ไตของเราก็มีความสุข เขาก็จะอยู่กับเราได้ตลอดอายุไขของเรานะคะ ไตดีค่ะ ชีวิตดีค่ะ หน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ ประเมินผลพวกเราด้วยการกดไลค์ค่ะ กดแชร์นะคะ ให้ทุกคนมีความรู้แล้วก็กดติดตามในเรื่องต่างๆ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะ แล้วเราก็จะมีเรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะที่มีเรื่องของการไม่แก่ตามวัยนะคะ ดูแลตัวเองดีค่ะ ชีวิตก็จะดีตลอดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ การเปลี่ยนแปลงตามวัยในระบบขับถ่ายปัสสาวะของผู้สูงอายุนะคะ ในส่วนที่เป็นเรื่องของไตก็คือตัวสร้างนะคะ ปัสสาวะเนี่ยนะคะ ก็จะส่งลงมาตามหลอดไตนะคะ ก็นะคะ แล้วก็มาเก็บไว้ที่กระเพาะปัสสาวะ วันนี้เราจะพูดถึงความเสื่อมของกระเพาะปัสสาวะที่เกิดขึ้นจากอายุนะคะ เรามาดูกันว่าตัวของกระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยนะคะ เอามือกดตรงเหนือหัวเหน่าค่ะนี่ ถ้าใครกดตรงนี้แล้วรู้สึกว่าปวดปัสสาวะ แปลว่าเราอ่ะมีปัสสาวะอยู่ในกระเพาะปัสสาวะบ้างแล้ว อายุมากขึ้นเนี่ยนะคะ ปรากฏว่ากล้ามเนื้อทั้งร่างกายเราเนี่ยค่ะ มันจะลดลง รวมไปถึงความยืดหยุ่นที่ปกติกระเพาะปัสสาวะเนี่ย เราจะจุปัสสาวะได้เยอะนะคะ จุได้ตอนที่เราเริ่มปวดปัสสาวะแล้วถ้าเราไปปัสสาวะเนี่ย มันจะประมาณ สองร้อย นะคะ อาจารย์กุ้งตอนสวนปัสสาวะคนไข้ที่แบบว่ามาจากห้องผ่าตัด แล้วก็ไม่อยากให้เราสวน บอกว่าจะพยายามปัสสาวะเองเนี่ย เคยสวนออกมาได้มากที่สุด ห้าร้อย นะคะ ปรากฏว่าพี่บางคนบอกว่าท่านได้เป็นพันเลย ก็แปลว่าแบบ ความสามารถในการยืดหยุ่นสูง แต่คนพวกนั้นอายุไม่เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าอายุเยอะเนี่ยความสามารถในการยืดหยุ่นก็คือขยายตัวเนี่ยมันจะน้อยลง เพราะฉะนั้นความจุของกระเพาะปัสสาวะเนี่ยน้อย นี่จึงเป็นที่มาว่าทำไมผู้สูงอายุมักจะปวดปัสสาวะแล้วต้องไปถ่ายปัสสาวะบ่อยกว่าคนที่เป็นวัยหนุ่มวัยสาวนะคะ ปรากฏว่าพอกล้ามเนื้อของกระเพาะปัสสาวะน้อย เวลาบีบตัวเพื่อจะ ให้ชนะแรงของหูรูดเนี่ยนะคะ คือหูรูดจะคลายตัวด้วย แล้วก็มีแรงบีบลงมาตรงส่วนนี้ด้วย เมื่อแรงบีบไม่เยอะจึงเป็นที่มาว่าโอกาสปัสสาวะไม่สุดจึงเกิดขึ้นในผู้สูงอายุมากกว่าคนวัยผู้ใหญ่ พอไม่สุดปัสสาวะที่ค้างอยู่เนี่ยค่ะ หน้าตาประมาณแบบนี้ อะไรที่ค้างอยู่ก็มีโอกาสที่จะเกิดการติดเชื้อได้ มาลองคิดใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นถ้าเมื่อไรก็ตามเจอแบบนี้เนี่ยนะคะ แล้วมันสะสมอยู่แล้วเกิดความไม่สมดุล โอกาสที่มันจะเกิดกลายเป็นตะกอนหรือการเกิดนิ่วก็จะเกิดขึ้นด้วย นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่มาจากการที่ได้น้ำไม่เพียงพอ มาจากการที่เราปัสสาวะได้ไม่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องมาแก้เรื่องพวกนี้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นเรื่องความเสี่ยงนี่แปลไม่ใช่แปลว่าปกตินะคะ แปลว่าต้องดูแลและแก้ไขตรงส่วนนี้ได้ด้วย เมื่อกี้พูดถึงกระเพาะปัสสาวะ ตอนนี้มาดูตรงส่วนล่างสุดค่ะ เราเรียกมันว่าหูรูด หูรูดนี่มาจากตัวของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งมาจากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ผู้ชายเนี่ยจะมีเยอะกว่าผู้หญิงนะคะ เพราะท่อปัสสาวะของผู้ชายยาว แต่ในขณะที่ท่อปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยสักประมาณสี่เซนเท่านั้น สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะมันลดลง กล้ามเนื้อหูรูดก็ลดลงด้วย เพราะฉะนั้นแรงบีบเพื่อใช้สำหรับการกลั้นปัสสาวะก็น้อยลง ถ้าเป็นคนที่ผ่านการคลอดมามีการบาดเจ็บตรงส่วนนี้นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบบ่อยๆ โอกาสที่จะมีปัสสาวะเล็ดที่เราเรียกว่า stress incontinence นะคะ ก็จะเกิดขึ้น เวลาเราปัสสาวะไม่หมดโอกาสติดเชื้อก็จะเยอะใช่ไหมคะ มากไปกว่านั้น มากไปกว่านั้น เราอาจจะแก้ปัญหาในเรื่องของการจัดการกับกระเพาะปัสสาวะไม่ได้ แต่ถ้าเราออกกำลังกายมีการขมิบ นี่ ตอนนี้ทุกคนขมิบเป็นละ เพราะเราเคยพูดถึงเรื่องการแก้ปัญหาเรื่อง stress incontinence หรือปัสสาวะเล็ดเนี่ยนะคะ ทำบ่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราก็จะช่วยเรื่องพวกนี้ได้ เพราะฉะนั้นตามอายุค่ะ ตามอายุ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ทำส่วนที่เราทำได้ เราอาจจะจัดการกับกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะไม่ได้ แต่เราทำให้กล้ามเนื้อหูรูดแข็งแรงได้นะคะ เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของความจุ พูดถึงเรื่องของกล้ามเนื้อ พูดถึงหูรูด ตอนนี้เรามาพูดถึงความสามารถของกระเพาะปัสสาวะเวลามันขยายออก แล้วทำให้เรารู้สึกปวดตอนที่มีปริมาณปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยประมาณ สองร้อย มิลลิลิตร เป็นหน้าที่ของกล้ามเนื้อชุดหนึ่งที่เราเรียกว่า detrusor muscle ตัวนี้ค่ะ มันจะมีประสาทรับรู้ นะคะ พอรับรู้เสร็จมันก็จะควบคุมนะคะ ตอนที่ปัสสาวะนะคะ กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะก็จะบีบตัวกล้ามเนื้อหูรูดก็จะคลาย ปรากฏว่าเราเจอว่าเจ้ากล้ามเนื้อชุดนี้ค่ะ detrusor เนี่ยมันทำงานได้ไม่ดี ทั้งอันที่หนึ่งช้าลง อันที่สองไวเกินไป เห็นไหมทั้งช้าทั้งเร็ว เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีปัญหาที่มันไวเกินไป พวกนี้ก็จะปัสสาวะบ่อย เจอห้องน้ำไม่ได้ต้องปัสสาวะตลอดเลย พวกที่ช้าเกินไปก็จะทำให้เกิดการยืดหยุ่นและปัสสาวะนี่ก็ค้างอยู่ในตัวนาน หน้าตาประมาณแบบนี้นะคะ จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องไปแก้ไขด้วยการใช้ยา ต้องมีการตรวจ แล้วก็ต้องมีการเทรนนะคะ อันนี้ต้องไปหาคุณหมอนะคะ ไอ้พวกช้าไปไวไปหน้าตาแบบนี้ แต่ถ้ามันช้าแล้วเราจัดการกับเรื่องปัญหาเท่าที่จะทำได้ เราก็ถือว่าเป็นการเสื่อมตามวัย นะคะ พอมาพูดเสร็จตรงส่วนนี้พูดถึงตรงส่วนนี้ต้องแถมนิดหนึ่ง เพราะว่าเมื่อกี้ผู้ชายเนี่ยกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเยอะเนี่ยเป็นข้อดีก็จริงแต่ต่อมลูกหมากค่ะ ต่อมลูกหมากตัวนี้สร้างสารอาหารให้กับตัวอสุจินะคะ ปรากฏว่า มันใหญ่ขึ้นลักษณะใหญ่ตามรูปค่ะ มันจะขยายใหญ่เข้าไปไปเบียดท่อทางเดินปัสสาวะจนกระทั่งท่อทางเดินปัสสาวะมันตีบแคบ เพราะฉะนั้นมันก็กั้นปัสสาวะในลักษณะคืออะไรคะ ไหลออกมาไม่ได้ มันออกมาเป็นหยดๆนะคะ ตอนที่แรงบีบเยอะมากมันก็จะออกมาที่เราเรียกว่า overflow incontinence หรือปัสสาวะท้น ผู้สูงอายุท่านที่มีต่อมลูกหมากโตก็จะมีลักษณะปัสสาวะบ่อย แต่ละครั้งไม่เยอะ เวลาจะปัสสาวะก็ต้องออกแรงเบ่ง ท่านผู้สูงอายุชายคะ ถ้ามีหน้าตาแบบนี้นะคะ มันเป็นการปกติของร่างกายของเรา พออายุเยอะเนี่ยต่อมลูกหมากมันจะขยายใหญ่ขึ้นแล้วมันก็จะเบียดนะคะ ก็จะต้องไปพบคุณหมอนะคะ เขาก็จะให้ยาที่ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายตัวลงนะคะ และถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถตรงส่วนนี้ได้ ก็อาจจะมีการที่จะมีการไปตัดพวกนี้ออกนะคะ เป็นการผ่าตัดเล็กๆนะคะ ภาวะแทรกซ้อนก็น้อยมากเลยนะคะ ก็จะทำให้การปัสสาวะดีขึ้นนะคะ อันนี้ไปอายุเยอะๆค่ะ เจ็ดสิบ ขึ้นเราก็จะเจอตรงเรื่องพวกนี้นะคะ อ่ะ แอบแถมการปฏิบัติตัวไปเยอะเลย นักเรียนบอกหน้าตาที่อยู่แถวนี้ฟ้องว่าไปพูดการปฏิบัติตัวไปเยอะเลย เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะว่า ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไอ้ช่องเชิงกรานของเรามันมีทั้งกระเพาะปัสสาวะที่มันขยายใหญ่ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีกากอาหารจากท้องผูกด้วย มันก็จะยิ่งทำให้กระเพาะปัสสาวะขยายได้ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นกระบวนท่าทั้งหมดเลยที่เรารู้มาในเรื่องของการที่ทำให้ท้องไม่ผูกเช่น ดื่มน้ำให้เพียงพอ รับประทานอาหารกากใยให้เพียงพอนะคะ เพิ่มอาหารกากใยด้วยผักผลไม้ มีการเดินเคลื่อนไหวเคลื่อนที่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ถ้าท้องไม่ผูกนะคะ กระเพาะปัสสาวะก็จะทำหน้าที่ได้ดีด้วยนะคะ ต่อจากนั้นไปเราเคยบอกใช่ไหมคะ ต้องเดินออกกำลังกาย สำหรับคนที่เดินออกกำลังกายแล้วเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดี สำหรับคนที่มีการขมิบ นะคะ เพื่อจะทำให้กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานแข็งแรงก็ยิ่งดี สำหรับคนบางคนที่ติดเตียงนะคะ เรามีผู้สูงอายุที่เป็นอัมพาตหลายคน ตอนนี้อาจารย์กุ้งบอกเลยค่ะ เอามือวางตรงหน้าท้องค่ะ หายใจเข้าให้ท้องป่องค่ะ หายใจออกจนท้องแฟบค่ะ ที่นี่ทำได้ดีมากเลยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะเป็นเรื่องของการบริหารการหายใจนะคะ ช่วยทั้งเรื่องของ การ ป้องกันท้องผูก นะคะ อากาศเข้าสู่ร่างกายได้เยอะ ช่วยเรื่องการขยายตัวของปอด และสำคัญไปกว่านั้นในขณะที่หายใจหน้าตาแบบนี้ ความเครียดจะลดลง เพราะว่าเรามีสมาธิอยู่ที่การหายใจ เราก็จะคิดเรื่องอื่นน้อยลง ยิ่งทำให้เรื่องของระบบขับถ่ายปัสสาวะดีด้วย แปลว่าทำทีเดียวได้หลายอย่างเลยนะคะ แค่นี้น่าจะจบลงสำหรับคนปกติ แถมด้วยการไปตรวจร่างกายประจำปีด้วยนะคะ ตรวจสุขภาพตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่จริงๆแล้วเนี่ยเราควรทำอย่างตลอดเลย เพราะว่าการที่เราจะดูแลร่างกายของเราไม่ให้ป่วยด้วย แล้วก็ไปหาหมอตอนที่เราป่วยเนี่ยมันจะลดขั้นตอนต่างๆได้เยอะมากเลย พวกนี้สำหรับคนธรรมดา แต่ถ้าใครที่มีโรคประจำตัว การควบคุมโรคไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน โรคหัวใจ โรคของหลอดเลือด ตับไต รวมไปถึงเรื่องของความอ้วนนะคะ ทำน้ำหนักตัวให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน หน้าตาแบบนี้ค่ะ จะทำให้แรงกดลงสู่กระเพาะปัสสาวะนี่น้อยลง ความเสื่อมของกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะแล้วก็หูรูดก็จะน้อยลง ความสามารถในการควบคุมการขับถ่ายด้วยเส้นประสาทภายในและคำสั่งที่ส่งลงมาด้วย Autonomic Nervous System ตรงส่วนนี้เนี่ยนะคะ ก็จะชะลอความเสื่อมได้ พูดถึงเรื่องที่ควรปฏิบัติและแถมด้วยเรื่องที่ต้องเลี่ยง นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ อย่ากลั้นปัสสาวะ บุหรี่งดได้งดนะคะ ตัวที่จะทำให้ปัสสาวะออกมาเยอะๆ ทำให้ปริมาณน้ำในร่างกายไม่เพียงพอคือชากาแฟค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ไตกับกระเพาะปัสสาวะทำงานด้วยกันค่ะ การซื้อยาหรืออาหารเสริมมารับประทานเองนะคะ บางอย่างเนี่ยนะคะ มันได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ก็คงต้องตั้งสติตรงส่วนนี้นะคะ อยากมีสุขภาพดีต้องช่วยกันค่ะ แต่ว่าสุขภาพเราจะดีได้ เราต้องจัดการเองค่ะหมอกับพยาบาลอย่างอาจารย์กุ้งช่วยได้น้อยมากเลย อาจจะบอกได้แต่ทำแทนไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ ถ้าเราทำแล้วดีมีประสิทธิภาพนะคะ ทำให้ท่านอยากทำหรือว่าทำให้คนที่อยู่ใกล้ตัวท่านได้ปฏิบัติแล้วกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ กดแชร์ให้กับทุกคนที่ควรจะมีความรู้เรื่องผู้สูงอายุ เพราะว่าถึงเราจะนั่งเฉยๆแค่หายใจอายุก็เพิ่มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนควรจะรู้เรื่องพวกนี้ค่ะ กดติดตามเรานะคะ เวลากดติดตามเรานะคะ ก็จะมีการสั่นกระดิ่งขึ้นมาเพื่อจะเตือนให้ฟังเรื่องของเราในเรื่องถัดๆไปนะคะ สุขภาพดีไม่มีขายนะคะ ถ้าอยากได้ต้องทำเองค่ะ สำหรับวันนี้และทุกๆวันอยากให้ทุกคนนะคะ ปฏิบัติในสิ่งที่เราพูดคุยกันนะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ เราจะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ